สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้งานประชาสัมพันธ์สภานักเรียนโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมวิธีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ
Zero Waste School
และวิธีจัดการขยะดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเราค่ะ
ไปกันเลย หลายท่านอาจสงสัยว่าโรงเรียนของเรามีพื้นที่จำกัด แต่มีนักเรียนจำนวนมาก น่าจะมีปัญหาต่อการกำจัดขยะ ดังนั้นโรงเรียนของเราจึงมีนโยบายการดำเนินงาน โรงเรียนปลอดขยะ ดังนี้ค่ะ
1. ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและการเรียนรู้ โดยการจัดสภาพสิ่งแวดล้อม ด้านอาคาร สถานที่ให้สะอาด สวยงามและมีความปลอดภัยค่ะ
2. ส่งเสริมการลดปริมาณขยะในโรงเรียน ในขั้นตอนนี้โรงเรียนของเราจะลดการใช้ขยะประเภทพลาสติกและโฟม ด้วยภาชนะส่วนตัวของนักเรียน เช่น ขวดน้ำที่สามารถใช้ซ้ำได้ จานกระเบื้องที่มีใช้ในโรงอาหารค่ะ
3. ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการรักความสะอาด โรงเรียนของเราจะมีเขตพื้นที่ให้นักเรียนแต่ละห้อง สภานักเรียนจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกๆ 1 เดือน เดือนละ 1 ครั้งค่ะ
4. ส่งเสริมการคัดแยกขยะในโรงเรียน โดยโรงเรียนของเราจัดแยกขยะเป็น 1. ขยะรีไซเคิล 2. ขยะเปียก 3. ขยะแห้ง และ 4. ขยะอันตราย และรณรงค์ให้นักเรียนทุกคนช่วยกันคัดแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ
5. ส่งเสริมให้มีกิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เนื่องจากโรงเรียนของเรามีนักเรียนและบุคลากรมากกว่า 400 คน ทำให้มีเศษอาหารจากแม่ค้าเหลือจำนวนมาก พวกเราจึงนำเศษอาหารมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อลดกลิ่นในห้องน้ำและนำมารดต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
6. ส่งเสริมการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก 3RS ได้แก่ 1. Reduce ลดปริมาณการใช้ขยะ 2. Reuse การใช้ซ้ำ 3. Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ และโรงเรียนของเรายังมีการประกวดชุดรีไซเคิลในกิจกรรมวันภาษาไทยของทุกๆปีด้วยค่ะ
7. ส่งเสริมให้โรงเรียนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โดย 1. จัดกิจกรรมให้ความรู้เสียงตามสาย และใช้สื่อโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับโทษของขยะและวิธีจัดการขยะที่ถูกต้อง 2. ร่วมรณรงค์โครงการโรงเรียนปลอดขยะ จากการดำเนินงานด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนของเราประสบผลสำเร็จดังนี้ค่ะ
สำหรับการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา ได้สร้างจิตสำนึกร่วมกันนำไปสู่การใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา
ขอขอบพระคุณคณะท่านผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนที่ร่วมกันสร้างสรรค์ให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ และมีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอย่างยั่งยืนค่ะ